โอ้ท่าแนมนี่
ฉันก็ไม่ตัดสรู้เซว่าที่ตรงนั้นมันของใครไม่ติดป้ายฉันฉันก็จอด
พี่น้องมาฮอดแล้วจังหวัดคายตอนนี้ขึ้น
ไม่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 ได้จ่าย
ไปสกายวอล์ก
คนเก็บเขาไม่อยู่แล้ว
ฝั่งนี้คือของรัฐ
ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง
ของเอกชนตรงที่เราจอดอะ
อ่าเอกชนเก็บแต่ไหนแต่ไรค่ะเก็บแต่ไหนแต่ไร
ตอนนี้อบต
เบิ่งไปชมกันนะพี่น้องเด้อ ไป
ต้องเดินไหมเนี่ย
ไป ลงมาไป ฮอดแล้วพี่น้องกำลังฮอดบอนนี่ขึ้นไป
ไม่เอาฮะ
ขึ้น
เอาค่ะเอาค่ะ
ไป
เกือบ เอาเกือบเกือบเกือบถือเกือบให้แน่
พ่อเอารถเข็น พ่อรถ
โอ้
คุณยาย เอาคุณยายอยากนั่ง ให้คุณยายนั่งอยู่ว่าอีพ่อ
เจ้าว่าคุณตามมาอยู่ประจำมาตา
โอ้เท่เดี๋ยววะ
ตายยังอายุไม่ถึง
ตาย
นั่งวีลแชร์ก็ได้
พี่น้องตอนนี้มาเชียงคานแล้วก็บ่ให้พลาด
ไกลว่าจ้า
สกายวอล์กพี่น้องวันนาลีก็บ่เคยบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปชมนำกัน พี่น้องจ้า
ดูเองนะ ดูเองนะ
ยังอยู่หลังยา
ฮะ
แก่ดูเอง
อันใดยาย
ขา
ตอนนี้สิพาพายายขึ้นอัน ไป
เบิ้งสิอยู่เอง
คนละเบื้องก็ได้เอาบุญนำกัน
ห่วย เอามือออก สบายถ้าทั้งหน้าพี่
อันนี้ไปไหว้พระทางไหน
ฮะ
มาฮอดแล้วพี่น้องสกายวอล์ก
ใส่รองเท้าก่อนใส่หุ้มรองเท้าก่อนแล้วค่อยเดิน
โอ้
ย้ายไหวพ่อ
พ่อมาไหว้พระก่อนพ่อ
มา แจกคนละคู่ของเจ๊คู่หนึ่งก่อน
อันนี้มีห้าคู่ จิกเลย
ใส่กระเป๋ายายสิ
ต้องให้กลับบ้านด้วย
เจ้าพี่
อื
พ่อ
เจ้าพี่นะเจ้าพี่นะ
ไม่ใส่ใส่ใส่รองเท้าเลยใส่
โอ้ยายอยาก
เดี๋ยวคุณใส่
ไปย่างเล่นถ่ายรูปกัน
ใส่ใส่เอารองเท้าใส่มาเลยพ่อ
ไม่ไม่ไม่เอารองเท้าเข้ามาเลยพ่อ
เอารองเท้าใส่เข้ามาเลยใส่รองเท้าเข้ามา
เออ
สบายดีพี่น้องนี่ก็มาฮอดอันสกายซอกของอัน นี่ก็มาฮอดที่สำคัญเนาะพี่น้องเป็นบ่อนที่ว่าประทับใจและก็ภูมิใจ ที่ว่าเห็นธรรมชาติสวยสดงดงามของอันเมืองแซงเชียงคาน นี่คือสกายวอล์กของเมืองเชียงคาน วันนาลีก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพี่น้องที่ได้เข้ามา เที่ยวมาชมอยู่กระจกแก้ว ของเมืองเชียงคานพี่น้อง นั่นก็คือคุณตาคุณยายและก็เจเฮียเนาะเพิ่นได้นำหน้าพาทางพาวันนาลีได้มาเที่ยวมาชมมาเห็นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจและก็ภูมิใจที่สุดบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อเห็นพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวมาชมนำกันเด้อก็สิแนมเบิ่งแต่ยอดเขาพี่น้องทางลุ่มบ่กล้าแนมแนมลงไปแล้วมันเย็นวาบเลย <laughs> นี่คือเป็นบ่อนกระจกแก้ว สวยมากๆเลย
เอามาตาและยางสวยเนาะ
ตาเก่งหลาย จับเรา
เราไปยืนตรงนั้น
เล่าสิแลนเลยนะเนี่ย
เราไปยืนตรงนั้นหันไปด้านนู้นไม่อยากอยากถ่ายข้างหลังวันนี้ถอยมา
อยากจะขายแล้วค่ะ
มาหันหน้าไปด้านนู้น
คุณยายเขาก็เก่งหลายมาถ่ายวิวถ่าย
เออ โอเค โอเค
เอาก็บ่เห็นโตนนี่
เออแล้วมาถ่ายหูข้างหลัง
เจ๊ถ้าได้ได้จำตอน
นี่บ่เห็นโต
เน้นวิวไม่เน้นคน
ตอนนั้น
บ่เห็นได้เห็นละ
เนี่ย จิ้ม นี่ <laughs> หรือแม่ถ่ายรูปให้ ขาสั้นออนเห็นยายไปตรงนั้นเห็นได้เจอขาสั้นเออเจอตรงนั้น
สวยงามมากๆพี่น้องเป็นที่ที่มีความ
ไปย่างน้ำริมแบบนี้ดีกว่า
ยายจะจะแนมลงหลุมเด้อจ้ะเด้อโอ้จ้าโอ้ <laughs> คุณตาคุณตาอีกแล้วจักถาว่าซานเป็นได้ตา มีความสุขมากๆเลย คุณตาข่อย ขึ้นมาสกายวอล์กกระจกแก้วหนูถ่ายวิดีโอจักหน่อยอั่นทีนี้มาถ่ายภาพจึงให้เด้อตาเด้อหนูถ่ายวิดีโอ ตาเป็นจังไดตา มีความรู้สึก ภูมิใจนะตาเนาะบ่ได้ตกใจบ่ตา
ตกใจอันไหน
<laughs> ย่านว่าตก
แน่วันนาลี
ฮะ
ป้ายตานะ เจ๊ไปก่อนเด้อ รับผิดชอบยายเด้อ
มุมนี้สวยมุมนี้สวย
จ้า
ป้าได้อยู่นี่ด้วย หนึ่งสอง
สวยมากๆพี่น้อง นี่คือสกายวอล์กพี่น้อง สวยงามหลาย ท่านแน่ลงหลุมจักบาทได้เจ๊ เจ๊ค่อย
มองไปข้างหน้าแล้วเดิน อย่ามองข้างล่าง มองข้างหน้าแล้วเดิน
บ่บ่ได้แนมลงหลุมเลยก็ถ่ายรูปได้สบาย แนมลงแล้วมันเป็นอัน วิววิว สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย
เอียงยาย เออ หนึ่งสองสาม
ใช่ตอนนั้นก็
เอามือขึ้นได้ย่าหนึ่งสองสาม
เพราะว่าหนูบอกว่าเราสุดแค่ตรงนี้
ละเอาให้แน่
อ่ะ
ยายก่อนนะเนี่ย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบพรมแดง อันนี้คือสปป
เดี๋ยวเบิ่ง
เออแหลมนี้แหละคือสปปลาวแล้ว
โอ้ทางนี้บ่
ใช่ค่ะตรงนี้คือลาวเพราะว่าดูในแผนที่ของเรา
โอ้
ของเราตัดแค่น้ำเหืองค่ะ
จะ เป็นตัดแค่น้ำเหืองยาวไปจนถึงแก่นท้าวชัยบุรี
โอ
นี่
ท่าลี่จะเป็นท่า
้
อันนี้แม่นเล่าหรอบ่เนี่ย
ข้าม ใช่ อันนี้คือลาว
ใช่นี่แหลมเนี่ยค่ะลาว
เบิ่ง
โอ้ลาว
ที่ไทยอันนี้คือลาว
อันอันจังหวัดใดอันซะ แขวงใดนี่
อ่าน่าจะชัยบุรีค่ะ
โอ้ไชยบุรีพี่น้อง โอ้ยวันนาลีก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วจะมา
ของเราคือเนี่ยค่ะ
ของเราสุดแค่นี้อ่านี่อันนี้คือจุดที่เรายืน
เห็นจังหวัดไชยบุรีจ้า
ตรงนี้นะอันนี้คือจุดที่เรายืน
เอามันเป็นตลาดเป็นอำเภอติ
อันนี้
ติ
สิแม่นไหมมันมันตัวนี้มันเป็นจังอันแขวง
ประเทศลาวแล้วเห็นไหมเส้นแบ่งก็คือตรงนี้นะ
ฮะ
ที่
ฮะติเป็นตลาด
งั้นแสดงว่าอันเนี้ยคือน้ำไหลออก
โอ้ไทยไทย
สาวตัวนั้นก็ลาวบ่
ทางนี้ไทยค่ะทางนี้ของไทยอยู่เพราะว่าเส้นแบ่งก็คือแม่น้ำเหือง
โอ้
โอ้
เออ
เพราะว่าจุดนี้จะเป็นเมืองเลยเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเหืองที่แบ่ง
อืม
เราก็จะไป
นี่คือลาวเนาะพี่น้องเนาะเวลา
บรรจบกันอยู่ประมาณนั้น ประมาณแก่นท้าวชัยบุรีประมาณนี้ค่ะ
โอ้ อันนี้ถือว่าลาวเนาะนี่
ค่ะค่ะ
ยับอีกหน้อยหนึ่งเป็นไทย
เนาะ เฮาแนมลงไปเห็นนี่โอ้พี่น้อง เป็นประเทศลาวค่ะ
กันกันแค่นั้น
พระอาทิตย์กำลัง
สวยงามหลายพี่น้องโอ้ยคุณตาเก่งแฮงอะไรพวก
คุณตาบอกเร็วๆขอจากรูป
คุณตา
เอื่อยเอื่อยทั้งแดงกับลาวมือเอื่อย
สวยมากๆ
ฟังพวก
ลาวเลย
ลาวหมดค่ะน้ำโขงแบ่งของเรามีแค่เส้นน้ำเหืองไปนี่แต่ว่า
โอ้
จะไป
จะไปชนกันอีกที
จะไปชนกันแถบเชียงรายค่ะ
โอ
คือเอาคือ้เอา
น้ำโขง
จ้าจ้า
ง่าย
จะอ้อมไปแล้วก็คือเป็นเขตแบ่งไทยลาวจริงๆก็คือเป็นตรงที่เชียงรายเชียงของเชียงแสน
โอ
อันนั้นก็จะ
้
ๆแบ่งเขต
เป็นแม่น้ำโขงนอกนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเหือ
จ้า
อันนี้คือน้ำโขงที่ไหลออก
งลำน้ำน่าน
โอ้จ้าจ้าจ้า
จากลาวนะคะแล้ว
เพราะว่า
จ้า
ก็ของเรามีแค่ตรงนี้
พวกหนูเพราะว่าพวกหนู
ตรงนี้
เออ
เที่ยวบ่อย
คือลาว พอแบ่งมาเจอกันตรงนี้ก็คือคนละครึ่งละ
เออ
คนละครึ่ง
อ่า
อ๋อ
ลาวครึ่ง
จ้าจ้า
ไทยครึ่ง
อันนั้นคือของเขาแล้วมันที่เราเห็น
โอ้
แต่ของเราก็จะไปเริ่มต้นที่เอ่อเชียงราย
เออ
เชียงเชียงเอ่อท่า
ทาลี่ชัยบุรี
อืม
ลี่
ค่อยจะเป็น
อืม
เชียงแสน
พรมแดนไทยลาวอีกครั้งหนึ่งที่เป็นแม่น้ำโขง
ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่มา <laughs> อธิบายให้
อธิบาย
ไป
เพราะว่าทางนี้สายเที่ยวสายเลาะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
จะอยู่จังหวัดใดอะอยู่นี่บ่
อยู่คอนอยู่ขอนแก่น
อ๋อ นี่แล้วก็มาไอ้ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น
โยนอำเภอใดค่ะ
พี่น้อง
ชมพู่บ่ยาย
กายคักหลายพี่น้อง
อำเภอสีชมพู
อำเภอเมืองสีชมพู
อ๋อ สีชมพูกับ
สีชมพู
เที่ยวโลดยาย
แดน แดนชุมแพแล้วสีชมพู
เนี่ยแต่ก่อนขึ้นชุมแพ
สวยงามหลายพี่
แม่นค่ะ
เลยแยกออกจากชุมแพเลยไปอยู่สีชมพู
น้อง
สีชมพูสีบุญเรืองของตัว
ค่ะตัวพวกตัวมาแต่ไสนั่นน่ะ
พี่น้องมาฮอดนี้กับวันนาลีก็สิจบคลิป
หนูไปเรื่อยๆ กับน้อง
ส่ำนี้ก่อนเด้อ
ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าหม้องปักหลักอยู่
อ๋อบ้าน
สิให้
ไส
บ่ค่ะ
เบิ่งทางทางด้าน
บ้านเหรอคะ
อยู่แถวหนองเรือค่ะยาย
หลุมมาพี่น้อง
อ่า
ฮะ
วันนาลีก็บ่กล้าแนมแนมลงไปมันมึน
ตอนนี้อยู่หนองเรือบ่
เอ้
โอ
ยทางด้านหลุมก็สิประมาณนี้พี่น้อง
้ พวกแม่ก็ไกลหนองเรือก็มาตลอดแหล้ว
แต่ถ้าได้สตาร์ทปุ๊บก็คือสิไปกันเรื่อยๆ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 
สวยงาม
รอบ
เรื่อยๆเที่ยว
หลายพี่
ที่แล้ว
เรื่อย
น้องสวยงามมาก
รอบที่แล้วเริ่มอยู่อุบล
โอ้
จบอยู่
ๆที่
ๆอืม
สุโขทัย
ป๊าดบัดนี้ก็สิมื้อมื้อนี้สิไปนอนไสนอนอยู่นี่แม่นบ่
วันนาลีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆขอ
ค่ำใดก็นอนนั่น
น่าจะ
ให้ฝาก
สองคนหรือ
พูดน่าจะใหญ่
กดไลค์กดแชร์
จักคน
ฮะ
กดติดตามนี่ก็คือคลิป
มีจักคนมาน่ะ
สองมากันสองคนพี่น้อง
ดีๆนะพี่น้องพี่น้องที่
โอ
ไปเรื่อย
ว่าได้
ไป
้
มารายละเอียดก็คือได้
เรื่อย
ดีเนาะที่จะได้เที่ยว
พี่น้องเพิ่นได้
ได้เที่ยว
อธิบายให้ฟังก็คือ
มื้อเงินมื้อคำเนาะ
ๆอึดอยู่ย่ายหันไป
หาไป
สุดยอดนะพี่น้อง
หาความสุขให้ตัวเองเนาะ
ขอบขอบใจหลายๆเด้อบ้านนี้ก็ดี
แต่ว่าคันคันมักเอาบรรยากาศอีหลีอั่นหนูแนะนำหม้องนี้หม้องหนึ่งผาหมออีแดงอยู่อุบลเอ้ยอยู่ศรีสะเกษ
อุ้ย
เขาพระวิหารตรงนั้น
มวยแดง